และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้อง Sonic Vision Group ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าปีนี้ห้องของเขานะ บอกเลยว่าลดแรงกลางปีค่ะอ่ะ คุณพี่ค่ะตอนนี้อยู่กับพี่
ครับ โจครับ
พี่โจ้นะ
Sonic Vision ครับ
พี่โจ้ Sonic Vision ค่ะ
ครับ
วันนี้เห็นเข้ามาเลยมี clearance sale เยอะมากตัวไหนที่พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ครับ ผมเริ่มต้นที่ Yamaha ก่อนนะครับ
อ่ะอย่ามาห้า
ตัวนี้เป็น power ครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เลยเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ต่อไปด้วย เอ วี อาร์ ของรุ่นเริ่มต้นก็คือ บี สี่ เอ
อ่ะฮะ
นะครับ แล้วก็ตัว อี แลก ที่มันเป็น Satellite
อ่ะฮะ
ครับ เป็น ห้าจุดหนึ่ง Channel นะครับ
อ่า
รวมกันก็ราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับ
ทั้งหมดนี่คือ สองหมื่นกว่าบาทเท่านั้น
เฉพาะห้าจุดหนึ่ง Channel นี้
จริงเหรอ
จ้ะ ครับใช่
เฮ้ยราคาดีมากเลยนะคะ
ครับ
ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็คือเดินมาตรงนี้ได้เลย
ครับมีจำนวนจำกัดครับ จำนวนเซตจำกัด
ตอนนี้คือเหลือแบบไม่เยอะแล้วใช่ไหมคะอ่ะ
นะครับ ครับ ครับ
มาต่อกันเลยค่ะถัดจากตัวนี้
เป็นลำโพง bookshelf ฟังง่ายๆครับรัวเริ่มต้นของทาง อี แลก จากเยอรมันนะครับ
เออ
ลดราคาพิเศษนะครับ แปดพันเก้าร้อย ต่อคู่นะครับ
เหลือแปดพันเก้าร้อย เท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
รุ่นย้อดนิยมของ อี แลก เขาครับ
ตัวนี้นี่ก็คือเสียงดีชัดแบบชัดแจ๋วเลย
ใช่ครับ เป็นตัวเริ่มต้นขายดีในในเป็น
อ๋อนุ่มเนอะ
signature ของทาง อี แลก ครับ
อ๋อเหรอคะ นอกจากตัวนี้แล้วมีตัวไหนอีกคะที่อยากแนะนำ
ก็ตัวต่อด้วยของ บี แอนด์ ดับเบิลยู ครับ จากอังกฤษนะครับ
อ่าบอกอุ้ย
ตัวนี้ก็เป็น bookshelf ตัวเริ่มต้นนะครับ เป็น surround
อ่ะฮะ อือหือ
เน้น surround ครับ
อ่าเน้นโซลาอุ้ย
ครับ
บี แอนด์ ดับเบิลยู ก็เอามาลดราคาด้วยตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท
ลดเหลือ สองหมื่นสองร้อย เองเหรอ
ใช่ครับปกติ สามหมื่น
โอ้
ครับ
ลดไปเยอะมากยังราคาลดลงไปต้องหมื่นหนึ่งเนาะ
ครับ ประมาณประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับห้องนี้โหลดแรงสมกับชื่องานชื่อคอนเซปต์ของการลดราคาครั้งนี้จริงๆอ่ะต่อกันเลยค่ะคุณพี่
ครับ ครับจากราคาขายปลีก ครับ ตัวนี้จะเป็น center นะครับตัวใหม่นะครับ
อือฮึ
แกะออกมาเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวเดียวคือสีขาว
สีขาวด้วย
เอ่อบี แอนด์ ดับเบิลยู มันจะมีสี่สีโดยโดยโดยเอกลักษณ์เขาครับ มีสีขาว
ค่ะ
สีดำ
อ่ะฮะ
สีโอ๊ก และก็สี red cherry
อ่าแต่ตอนนี้ก็คือเหลือตัวเดียวแล้ว
ครับ ครับ
เหลือสีขาวตัวเดียวแล้วถ้าอยากได้ก็คือต้องมาตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าโอเคขนาดกระทัดรัดมากเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอาไปวางตรงไหนก็คือสวยเลยยิ่งเป็นยี่ห้อ
ก็ ครับ
Bowers Wilkins ด้วยเนี่ยยิ่งแบบเรารู้กันอยู่แล้วว่ายี่ห้อเนี่ยเขามีชื่อเสียงกันยังไงนะคะอ่ะต่อกันเลยค่ะคุณพี่
ครับผม ต่อด้วย sub เอ่อ Paradigm ครับตัวนี้ก็
ซัพพาราดาม
เคยอดีตเคยยิ่งใหญ่นะครับ แล้วกลับมาครั้งอีกอีกในนามของนาวเอ่อ Sonic Vision ครับ
อ่า
ครับ มีสิบ สิบนิ้ว สิบสองนิ้วครับ
อ๋อพอมาอยู่ใน
ขนาด
Sonic Vision ก็คือราคาดีเลย
ราคาดีเลย
จากของที่เป็นตำนานอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยถ้าใครหาของแบบนี้อยู่นะคะก็ต้องแวะมาตรงนี้เลยมาค่ะมีอันไหนนอกจากชุดชุดนี้อีกแล้วอยากจะแนะนำกันต่อคะ
ครับ ก็มาทางของ Paradigm เหมือนกันครับเป็น
อ่าพาราไดม์
รุ่นเล็กสุด
อืมอุ้ยราคาด
อะตอมนะ ปกติมันก็
ี
หมื่นสองพันเก้าร้อย ก็เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย
เหลือ เจ็ดพันห้าร้อยเท่านั้นเลยตัวนี้นี่คือถ้าใครแบบว่ามองหาของดีราคาน่ารักก็คือตัวนี้ตอบโจทย์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ตอบตรงเป็นตัวเริ่มต้น
อุ้ย
เป็นตัว เอ่อจุดประกายที่คนอยากจะคนรุ่นใหม่อยากฟังอย่างเงี้ยครับราคาไม่แรงมากครับ
เออ อ๋อดีดีดี
สามารถที่จะไปได้ครับผม
โอ้อ่ะมันอันนี้มี Paradigm ตัวนี้แล้ว แล้วก็มี Paradigm อีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มาตัวเล็กลงเอ้ยตัวตัวเล็กลงแต่ว่าคุณภาพเขาจะสูงขึ้นนะครับ
ตัวนี้ อืม อ่า
เอาไว้สำหรับห้องเอ่อมอนิเตอร์ต่างๆครับมืออาชีพหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคอ
ครับครับ
ุ้ยจริงๆก็มีของตั้งแต่ที่แบบเป็น starter kit เนาะของคนเริ่มต้นจนถึงแบบมืออาชีพแล้วอุ้ยตอนนี้เอาเหลือบไปเห็นค่ะ
ใช่ครับ
หน้าตาน่ารักมาก สีขาวสวย
ครับตัวนี้ก็เหมาะอีกห้องหนึ่งที่จัดไว้นี่จะเป็น surround สามารถติดผนังแล้วก็ยิงลงจากฝ้าลงพื้นที่ผู้ฟังเอ่อดูหนังดูนี้ได้หมดเลยครับ
surround โอ้เหรอคะอุ้ยดีเนาะสามารถแขวนเอาแบบเก็บเอาไว้ข้างบนก็ได้แขวนแขวนฝ้าก็ได้เนาะอะ
ครับครับ ใช่ครับ
ตรงนี้หลังจากชุดนี้แล้วนะคะ ตรงนี้มีอีกอันนึง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ก็ตัวนี้จะเป็นแอมตัวเล็กๆบลูทูธนะครับวางฟังไว้ในห้องเล็กๆครับ
อือฮึ
แล้วก็มันก็สามารถที่จะจัดเซตกับลำโพงคู่ bookshelf ได้ครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธด้วย
อืม อ๋อถ้าอย่างนั้นจริงๆเรามีแอมตัวนี้หนึ่งอันใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะซื้อ
ครับ ครับ ครับ
bookshelf ตัวอื่นมาประกบข้างซ้ายขวา
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วสีดำเนี่ยมันคลาสสิกอยู่แล้วเนาะ จะ match กับอะไรก็ได้วางตรงไหนก็เหมาะสมนะคะอ่ะไปเลยค่ะ
ใช่ มันกลืนกันดี ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นแบรนด์ Anthem นะครับ จากแคนาดา
Anthem Anthem จากแคนาดา เฮ้ยราคา
ใช่
ลดมาเห็นเห็นราคาคือลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ห้าสิบแล้วก็ห้าสิบอีกครั้งหนึ่ง
ห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งเลยเหรอคะ
เราจะลด clearance sale ประมาณ สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปครับ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โห
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับห้องนี้เนี่ยไม่ได้ลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลดได้สูงสุดถึงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ประมาณครับ
เอาสังเอาสังคม
ที่เหลือก็ให้ฟรีครับ
ที่ <laughs> คือถ้ามาตรงนี้แล้วไม่ต้องต่อราคาแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะทาง
ครับ
Zonic Vision เนี่ยทำราคาพิเศษสำหรับชาว Audiophile Videophile หรือว่าคนที่มางาน BAV โดยเฉพาะเลยเนาะอะ
ครับ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วสำหรับกลุ่มนี้
ครับ กลุ่มนี้ก็จะในกลุ่มของ Power Amp ที่เป็นสตูดิโอเป็น Integrate พวกนี้ครับก็คิดลดราคาพิเศษเหมือนกันครับ
ค่ะ อืม
จากแสนสองเหลือแปดหมื่นเก้าครับ
จากหกหลักเหลือ แปดหมื่นเก้าพันโอ้โหราคาหุ้ยอย่างอันนี้เห็นว่าจาก
ใช่ครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ลดเหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
เอาสังคมแล้ว
ใช่ เอาสังคมแล้ว
ทำงานการกุศลแล้วตอนนี้นะคะสำหรับ
การกุศลแล้วครับ
Zonic Vision ก็คือรักลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้ของดีราคาน่ารักเนอะกลับไปใช้อะตรงนี้เซตนี้หมดแล้วแอบเห็นฝั่งนี้ด้วยที่เป็นตั้งพื้น
อืมเอาไปใช้ อันนี้ของ Tangent ของเดนมาร์กครับ
เดนมาร์กอืม
เออตัวนี้จะเป็นคู่หน้าแล้วก็ราคาปกติมันสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
อือหือ อืม
เหลือหนึ่งหมื่นหกพันเก้าครับ เรามีของใหม่ให้ครับ
มีของใหม่ให้ด้วยแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะคะทุกคน
ใช่ มันจำกัดครับใช่
อยากรู้ว่าอย่างตัว Tangent เนี่ย
ครับ
ต้องคนแบบไหนถึงจะเหมาะสม
ชอบฟังเพลงกลางๆแจ๊สนะครับ เน้นเสียงร้องพวกนี้ครับ
อ๋อเน้นเสียงร้อง
มันเหมาะฟังสบายๆครับไม่เครียดครับมัน
อ่าเหมาะกับสภาวะเรา
ลำโพง ใช่
แถวช่วงนี้เนาะใครที่อยากมองมองหาสิ่งที่ช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะตัวแทนน้อง
ใช่ผ่อนคลายนะ
Tangent เนี่ยก็เหมาะกับเราเลยเนาะแล้วราคาเหลือเพียงแค่
ครับ
หนึ่ง หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ต่อกันเลย
ครับในส่วนของอยากแนะนำทาง
มีตรงไหนอีก
บี แอนด์ ดับเบิลยู ด้านนู้นนะครับคู่หน้าครับ
ไปเลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาอ้อมไปนิดนึง
ครับ ครับ ระวังนะครับ
ได้ได้ อะอย่าง
ครับ จะเป็นตัว
ได้ได้ได้ไปไปไปอะไรนะหนึ่งสองสามอ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าอยากจะแนะนำ บี แอนด์ ดับเบิลยู
ครับ
คู่นี้มันพิเศษยังไงคะ
ครับ คือผมมีราคาพิเศษเหลือสามคู่สุดท้ายแต่ว่าตัวตัวนี้มันจะมีแค่ตัวโชว์ครับ
สามคู่สุดท้าย
แต่ว่าผมมีตัวใหม่ให้ เฉพาะลูกค้าในช่วงนี้เท่านั้นเอง สามวันครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ
นั้นแสดงว่าพรุ่งนี้ใครที่อยากได้ของราคาพิเศษ แต่มีของใหม่ให้จากปกติแล้วต้องแถมเป็นตัวโชว์
ใช่
ถูกไหมต้องขายเป็นตัวโชว์
ใช่แต่นี้เรามี ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ขายแบบมีของใหม่ให้แล้วราคา
ครับ รับประกัน ห้า ปี รับแปดหมื่นเก้าพันครับ จากแสนหก
จากแสนหกลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแปดหมื่นเก้า
ครับ ครับ
โห
ใช่ใช่
แถมยังรับประกันให้อีกห้าปีเลยนะคะ
ห้าปีใช่ครับ ครับ
โอ้ถ้าใครอยากได้นะของแบบนี้นะคะลำโพง Bowers Wilkins นะคะ เดินมาที่ชั้นเก้าออกจากลิฟต์ปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่
เลี้ยวมาเข้ามาข้างในสุดเลยค่ะ ห้องของ Zonic Vision เนี่ยมีของดีราคาถูกรอให้กับทุกคนอยู่ต้องบอกว่าราคาถูกเลย ปกตินะ เราจะบอกว่าราคาน่ารัก
ใช่ครับ
แต่นี้ไม่น่ารัก อันนี้เรียกถูก
ถูกถูกเลย
เรียกการกุศล เรียกทำเพื่อสังคมนะคะ
ใช่ครับ ครับเหลือสามคู่สุดท้ายครับ
สามคู่สุดท้ายเท่านั้นนะคะ กับตัว บี แอนด์ ดับเบิลยู เนาะ
ครับ
อืมที่สำคัญสวยด้วยนะคะถ้าดูจากภาพลักษณ์แล้วเนี่ยเอาไปตั้งในบ้านเนี่ยเพิ่มความ
สวยด้วย
luxury ให้กับบ้านของเรามากขึ้นด้วยค่ะอ่ะนอกจาก
ครับ
บี แอนด์ ดับเบิลยู แล้วมีตัวไหนอยากจะแนะนำอีกคะ
แนะนำก็คือตัวเป็นตัวใหม่ของทาง Yamaha ครับ
อ่ะฮะ
แต่ปีนี้ Yamaha เขาเน้น Network นะครับ
เน้น network ก็คือ
Stereo Receiver ครับตัวตัวที่มันเป็น
อือฮึ
Integrate ธรรมดาไม่จะไม่ค่อยเน้นแล้วก็จะเน้น Network ขึ้นมาเพิ่มครับ เรา Streaming Tidal Spotify Bluetooth อะไรได้หมดแล้วครับครบนะครับ
อืม โห ก็คือสายสตรีมมิ่งสายแบบว่าชอบบลูทูธ
ใช่ ใช่ครับ
พูดได้เลยว่าวัยรุ่นก็เล่นได้หน้าใหม่เข้ามาได้
ได้ครับ คนรุ่นใหม่ก็เล่นได้ใช่ก็ปกติมันราคาเริ่มต้นอยู่สามหมื่นกว่าบาทครับสามหมื่นสองพันเก้าร้อย
อ่ะฮะ
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วรุ่นล่าสุดผมจะนำเข้ามาแล้วคือ อาร์ เอ็น พัน แล้วก็ สองพันเข้ามาแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้เป็นตัวเริ่มต้น
อ๋อ
สอง รุ่น มีทั้งหมดสี่
อ่า
รุ่นครับ
มีหมดสี่รุ่น
ใช่
อยากรู้ว่าสินค้าตอนนี้เหลืออยู่เยอะไหม
เหลืออยู่ปริมาณไม่ไม่มากครับ ไม่มาก ไม่มาก
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ใครพลาดนะมาช้าอาจจะไม่ได้ของเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นว่ากว่าจะได้เข้ามาก็คือลูกค้าเยอะมาก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วลูกค้าเยอะมากจริงๆสำหรับห้องนี้นะคะใครๆก็อยากเดินมาที่
ใช่
Zonic Vision นะคะอ่ะหมดเท่านี้แล้วนะคะตอนนี้อยากให้พี่นะคะช่วยฝากอะไรกับผู้ชมทางนี้หน่อยค่ะ
ครับ ก็ก็เรียนเชิญนะครับ ลูกค้าที่เป็นเก่าใหม่ของ Zonic Vision นะครับ เรียนเชิญที่ชั้น เก้า นะครับ งาน บี วี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ถึง สามสิบ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
โอเค
ครับ เรารอบริการท่านอยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณพี่ยา
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ